เอา หน้าเปลี่ยน ผมร้อยตรีประสานพลอยเพชรได้นำกำลังพลมารอรับการอบรมมียอดทั้งสิ้น 17 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ เมื่อ ระเบียบครับ
ท่านครูฝึก ท่านพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทรักษาความปลอดภัย S Plus ที่รักยิ่ง วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ท่านได้เข้าร่วมฝึกอบรมประจำเดือนอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เห็นท่านมีความพร้อมเพรียง ในเรื่องของการฝึกวิชาชีพรักษาความปลอดภัยเป็นประจำ การฝึกอบรมเป็นประจำทุกเดือนนั้นจะสร้างความแข็งแกร่ง จะสร้างความแข็งแรงในระเบียบวินัยอยู่เสมอ หากพวกเราได้มีความ อดทน มีความขยัน มีความมานะ และมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ รักษาความปลอดภัย พวกเราจะประสบผลสำเร็จในอนาคต ในการเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยมืออาชีพ
ครับ
ได้ไหม ได้ครับ เรามาเขามา รักษาความปลอดภัย5อย่าง
ปฏิบัติ
ให้อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ อาจารย์สังคมสายทองขอจบการฝึกอบรมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ